รักร้ายซาตานตอนที่แปด เมื่อลบเห็นลามลุกขึ้นไม่รู้ว่าลามกำลังจะไปไหนเขาก็ลุกขึ้นตาม ทำเอาเมเปิลถึงกับมองนี่นายจะไปไหนอย่าบอกนะ ว่านายจะพาเจ้านายในหนีฉัน คุณพูดอย่างนี้ก็แสดงว่ารู้ตัวสิครับว่าเจ้านายของผมไม่สนใจคุณเลยนี่แก แก อย่าตามมาเด็ดขาดไม่งั้นคุณเจอดีแน่ ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นคนของเจ้านาย แต่ถ้าคุณล้ำเส้นแล้วก็ผมไม่เอาคุณไว้ อีบ้าแกมันก็คนชั้นต่ำ แกมัน เธอทำอะไรไม่ได้ นอกจากยืนด่าเขาเขาไปแล้ว เธอรู้ว่าเธอไม่ควรทำอย่างนี้ใจร้อนเกินไปดีไม่ดีเธออาจตายได้ พอลบยิ่งเป็นคนบ้าๆอยู่ด้วย หมอเนี่ยอาจจะไม่เกรงใจภูเบศก็ได้ ลามที่ลุกออกมาแต่ไม่ได้เดินตามเพื่อนไปห้องน้ำแต่ตามภูเบศต่างหาก เราแกล้งทำเป็นชนภูเบศ เอ้า ลาม โอ้คุณภูเบศมาด้วยเหรอครับเนี่ย แล้วคุณเห็นน้ำอุ่นไหม น้ำอุ่นมาห้องน้ำทางนี้ไปห้องน้ำใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ได้ไปห้องน้ำ แย่จัง ผมตามมาผิดแน่เลย ห้องน้ำอยู่ทางโน้นถ้าคุณจะตามน้ำอุ่นไปก็ไปทางโน้นครับ ภูเบศ ครับขอบคุณมากโอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไรเนี่ย เดินไม่ไหวแล้วดิทำไงดีครับ น้ำอุ่นไปคนเดียวด้วยอ่ะ คราวที่แล้วมันก็เจอเรื่องแย่ๆผมกลัวนะครับแต่วันนี้มันใส่กางเกงสั้นมากเลยนะ ภูเบศถึงกับหูผึ่ง อะไรนะ ก็มันใส่กางเกงสั้นมากเลยอ่ะขามันขาวๆนะครับผมกลัวว่ามันจะถูกลวนลาม จริงเหรอ ภูเบศไม่ทันสังเกต ว่าน้ำอุ่นใส่กางเกงขาสั้นเพราะตอนที่เขาเห็นน้องน้องนั่งอยู่ แล้วถ้าเป็นอย่างที่รามพูดจริงๆน้ำอุ่นก็อาจจะถูกลวนลามได้ แล้วสภาพรามตอนนี้ก็เริ่มเมาแล้วกว่าจะเดินไปถึง อาจเกิดเรื่องไม่ดีกับน้ำอุ่นซะก่อนเขาพาออกจากรามและรีบตามน้ำอุ่นไปทำให้รามอมยิ้ม แล้วจะเดินกลับมาที่โต๊ะแต่เราก็ต้องวืดหมุนตัวกลับพอลบกำลังเดินมาทางเขาแต่มันช้าไปซะแล้ว ลบกับเดินไวกว่าแล้วมาขวางหน้าเอาไว้ลลลลบ หนีเหรอเปล่าเปล่าเปล่าหนีทำไม แล้วทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร ทำอะไร ก็เปล่า ก็ฉันก็แค่อยากเดินออกมาสูดอากาศอ่ะนามาด้วยเหรอ ยังจะมาถามอีกเมื่อกี้ยังโบกมือให้ฉันอยู่เลย หึ เออจริงด้วยอ่ะก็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  ก็ถามตามมารยาท แล้วนาย นายตามฉันมาเหรอใครบอก ฉันตามเจ้านายฉันต่างหาก ภูเบศไปแล้วฉันเห็นแล้ว ทำอะไร ทำอะไร ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ นายจะตามเจ้านายนายไปก็ไปสิ ฉันถามว่าทำอะไร จะตอบ หรือไม่ตอบ โอ๊ยทำไมต้องโหดด้วยเนี่ย ก็แค่อยากให้ภูเบศกับน้ำอุ่นดีกันน่ะ ไม่ได้หรือไง มันเป็นภารกิจของฉัน ยุ่งเรื่องคนอื่น ไม่ดีนักหรอก แล้วไง นายก็เหมือนกันนั่นแหละเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ เมื่อคืนนี้นายเป็นของฉันแล้วอย่าคิดจะเหอ อะไรนะ ทำไม นายอ่ะ อยากจะให้ฉันฟันนายแล้วก็ทิ้งเหรอ ลบเองถึงกับเบิร์นหน้าหนี เอาดิ ใครฟันใครกันแน่ เขาต่างหากล่ะที่ต้องเป็นคนพูดคำนี้ นายมีอะไรจะพูดไหม ถ้านายไม่มีอะไรพูดกับฉันนะฉันจะไปแล้วนะ จะไปเหรอ ทำไมเล่า ตอนนี้ฉันมีภารกิจ ต้องต้องอยู่กับน้ำอุ่นข้างๆมัน เดี๋ยวมันโดนคู่หมั้นมันลากไปทำไง สีเงิน ใช่ เขาเป็นคู่หมั้นกันก็ไม่เห็นจะแปลก โอ้ย ได้ยังไงเราไอ้น้ำอุ่นมันไม่เหมือนฉัน เข้าใจไหม เกิดสีเงินไม่รับผิดชอบขึ้นมาจะทำยังไง ก็เขาเป็นคู่หมั้นกัน ยังไงเขาก็แต่ง โอ้ย นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะหืมซื่อบื้อสมบัติเลย หี ไม่คิดว่าจะซื่อบื้อขนาดเนี้ย เออ มองไม่ออกก็แล้วไป ถ้างั้นน่ะ ฉันจะไปแล้วเดี๋ยวขวางอีกล่ะ ทำอย่างนี้ได้ไงอะ อะไรอีก เรื่องของเราก็เอาไว้ก่อนฉันรับผิดชอบนายแน่ อย่าขวางฉันตอนนี้ได้ไหม เอาไว้เวลาอื่น ตอนเนี้ย เวลาอ่อยฉันไม่มี เฮ้ย ไม่ต้องมาเฮ้ยมาไฮหรอก หัดใจเย็นซะบ้าง เดี๋ยวใจร้อนนักเลย ฉันรู้ว่านายอยากอยู่กับฉันให้มากขึ้น แต่ตอนนี้มันจำเป็นจริงๆ นะ แล้วเราค่อยเจอกัน รอหน่อย อดใจเอาไว้ ฉันไม่ลืมนายแน่ แล้วก็ไม่ทิ้งนาย ฉันสัญญา จากที่เดินเซเซตอนนี้รามก็เดินตัวปลิว และไม่สนใจเขาอีก ทำให้ลบถึงกับกัดฟันกอดกอดกอด ยอมรับว่าโกรธ มันทำเหมือนเขากำลังตามตื้อรามอยู่ แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ เขาแค่ต้องการให้เจ้านายอยู่ห่างๆสีเงินและน้ำอุ่นไว้ก็เท่านั้น เพราะสีเงินจงใจจะเล่นงานเจ้านายเขาอยู่ แต่รามเองก็พยายามจะทำให้เจ้านายของเขา อยู่กับน้ำอุ่นให้ได้ ซึ่งเขาเองอ่ะ ไม่ได้โง่ เขารู้ว่าเจ้านายของเขาคิดยังไงกับคุณหนูน้ำอุ่น และตัวเขาเองก็รู้ว่ารามคิดยังไงกับเขา ภูเบศที่ตามน้ำอุ่นไปยังห้องน้ำเห็นน้องกำลังยืนล้างมืออยู่ และชายสองคนกำลังยืนคุยกับน้องอยู่ ขนาบข้างด้วย เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้น้ำอุ่น พวกเขาก็เดินผ่าออกไป น้ำอุ่นหันมามองเขา ภูเบศ ใช่ มาทำอะไรตรงนี้ ก็มาเข้าห้องน้ำไง แล้วทำไม เดี๋ยวฉันจะไปส่ง ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งหรอก อย่าดื้อนะ นายไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉัน ไหนบอกว่าเราจะไม่เข้าใกล้กันไง นายเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ใช่ฉันพูดเองแต่ตอนนี้มันใช่เวลาที่จะมาพูดอย่างนี้ไหม ไม่ยืนอย่างเงี้ยมันอันตราย แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ ทำไมจะแต่งไม่ได้ มีสิทธิ์อะไรมาว่าเขา ก็ ก็ ไม่ต้องพูดหรอก นายไม่มีสิทธิ์หรอกฉันมากับคู่มั่นฉันไม่เป็นไรหรอก เมื่อน้ำอุ่นพูดอย่างนี้ ผู้เบสถึงก็ผ่าออกห่าง เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม คุณก็ไปดูแลคุณของคุณเถอะ ได้ ได้ ไม่สนใจก็ได้อยากทำทำอะไรเอ้ย ฉันเป็นจุนเองเฮ้ยไม่น่าเลยโง่แท้ๆก็นายมีคนต้องดูแลอยู่แล้วไม่ต้องมาสนใจจุนหรอก น้ำอุ่นพูดแล้วก็ผ่าออกไป ต่อให้ภูเบศโกรธแค่ไหนเขาก็อดเดินตามน้องมาไม่ได้ เมื่อเห็นน้ำอุ่นอยู่กับรามแล้วเขาก็สบายใจเขาไม่ได้เดินตามไปอีก จากนั้นเขาก็โทรบอกลบว่าเขาจะกลับ ลบรู้ว่าควรทำยังไงนั่นก็คือเขาก็สกัดเมเปิลเอาไว้โดยกลับไปที่โต๊ะเหมือนเดิม อย่างน้อยๆก็ถ่วงเวลาเมเปิลเอาไว้ไม่ให้ตามเจ้านายไป ต่อให้เธอรู้ทีหลังเธอก็ไม่กล้าตามแน่นอน เขาเห็นรามเดินมากับน้ำอุ่น ดูท่าแล้วน้ำอุ่นจะร้องไห้ด้วย เขาควรบอกเรื่องนี้กับภูเบศไหม เจ้านายของเขาคงไม่สบายใจแน่เขาเลือกที่จะไม่บอก เมเปิลหันมาวีนกับเขา เขาไม่สนเธอเธออยากจะพูดอะไรก็พูดจนเธอทนไม่ไหว รู้ว่าเจ้านายของเขาไม่กลับมาที่โต๊ะแน่ หลอนจึงไป ทางด้านน้ำอุ่นตอนนี้ บวกกับความเมาและความเศร้าที่คุยกับภูเบศเมื่อกี้ รู้แหละว่าเป็นคำพูดที่ประชดประชันไปกับเขาแต่ก็นึกเสียใจว่าไม่ควรพูดอย่างนี้ต่อจากนี้ภูเบศคงไม่สนใจเขาอีกแล้ว แต่สีเงินไม่ได้เอะใจเลยคิดว่าเป็นอาการของคนเมา มันไม่แปลกที่คนเมาจะร้องไห้ ไหวไหมเนี่ย ผมอยากกลับแล้วพี่สีเงิน กลับก็กลับ ธนาพุทธกลับเว้ย เออ กลับก็กลับวะ สีเงินฉวยโอกาสอุ้มน้อง ทำให้น้ำอุ่นเองตอนนี้กำลังเสียใจ ก็เลย ก็เลยยอมให้เขาอุ้ม ผู้จัดการเป้เดินตามติดประกบไม่ยอมห่าง แล้วรามก็กันธนาพุทธเอาไว้ นี่ไปรถฉัน รู้แล้วน่าฉันไปรถนายแน่ เรียกหมอนั่นมาด้วย เดี๋ยวไงนายขึ้นรถไปเถอะน่าเดี๋ยวฉันเรียกเอง รามพูดแล้วก็ไล่ให้ธนาพุทธขึ้นรถไปแต่เปล่า เขาพยักหน้า เป้รู้ว่าควรทำยังไง เขารีบแทรกตัวขึ้นไปบนรถทันทีรถของสีเงินตอนที่สีเงินอุ้มน้ำอุ่นไปนั่งทางด้านหน้า สีเงิน มองอย่างไม่พอใจ พอเขาหันมาและไม่ยอมออกรถ ผู้จัดการเป้ไปรถธนาพุทธได้ไหม ผมจะไปกับคู่มั่น เออก็ก็จะได้ไงครับก็ผมขึ้นมาแล้วอ่ะคุณ นี่คุณจะไล่ผมลงไม่น่าเกลียดกันไปหรอ แล้วไง ลงไปนั่งรถไอ้ธนาพุทธเพราะผมจะไปกับคู่มั่น ไม่ครับ ไม่เห็นหรอครับนั่นน่ะรถเพื่อนคุณออกไปแล้วอ่ะ ถ้าคุณไล่ผมผมจะไปยังไง ที่ตุ้นสมมัติเลย สอบไม่เข้าท่า หาเรื่องเจ็บตัวแท้ๆคุณว่าไงครับ ไม่ได้ยินจริงๆหรอ ครับผมไม่ได้ยิน ผมก็ไม่ได้ยินครับ น้ำอุ่น สีเงินเอามือปิดหูน้ำอุ่นก่อนที่จะทำเสียงเบาที่สุด ให้รู้และเป้ก็ไม่น่าจะโง่ คำขู่ของสีเงิน เล่นเอาเป้ ถึงกับใจสั่นเล็กน้อยเพราะก็ขู่เอาถึงตาย แม้คำนั้นจะเป็นแค่คำเดียวมันก็ทำให้เขาหวั่นไหว ไม่ใช่แค่สีเงินที่มีอำนาจทางการทหารพ่อของเขา ก็จะได้รับตำแหน่งเพิ่มอีกไม่นานนี้ ยิ่งเป็นตำแหน่งเก่าของรองตะวันด้วย เป้รู้ว่ามันค่อนข้างเสี่ยงที่เขาทำอะไรแบบนี้แต่มันเป็นคำสั่งของรองตะวัน แล้วสีเงินตอนนี้ยิ่งไม่ควรอยู่ใกล้ และเข้าใกล้น้ำอุ่น ซึ่งมันไม่มีสิทธิ์อีกแล้ว สีเงินไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ใกล้น้ำอุ่นหรือพาน้ำอุ่นไปไหนต่อไหนเหมือนเดิมอีกแล้วจริงๆสีเงินหงุดหงิดมากที่เป้กอดติดน้ำอุ่นไม่ยอมปล่อย ความจริงเขาอยากจะพาน้ำอุ่นไปที่บ้านแต่รวบรัดจับทำเมียให้มารู้แล้วรู้รอดไป ถึงแม้น้องจะรู้ว่าตกเป็นเมียของเขาเขาก็มั่นใจว่าน้ำอุ่นจะไม่โกรธ แต่ผู้จัดการบ้าเนี่ยมันก็เป็นก้างขวางคอเขาซะจริง เห็นทีเขาต้องจัดหนักมันซะหน่อยแล้ว เอาให้จำไปจนวันตายจนมันไม่กล้าที่จะมองหน้าเขาด้วยซ้ำลบยืนมอง ยืนมองรามที่ขึ้นรถไปกับธนาพุทธ เขารู้ว่าหมอเนี่ยค่อนข้างเจ้าชู้ แล้วทำไมรามจึงพาตัวเองไปอยู่ใกล้มัน หรือว่าจะอ่อยมันอีกคนนึง ดูท่าทางแล้วเต็มใจไปกับมัน ทั้งที่ควรไปกับเพื่อนก็ได้นี่ ไปรถของสีเงินน่ะ แต่ทำไมต้องไปกับธนาพุทธ ในเมื่อสีเงินก็จะไปที่มูลนิธิอยู่แล้ว เขาขับรถตาม แต่รู้ว่าธนาพุทธกำลังออกเส้นทาง ไม่ได้ไปที่ ไม่ได้ไปที่ ที่มูลนิธิ ทางด้านรามก็ถึงกับเหล่มองธนาพุทธ นี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย บ้านฉันไปดื่มกันต่อดีกว่า แล้วฉันต้องไปเหรอ เฮ้ย แล้วเราจะไปขัดคอเขาทำไมสีเงินมันอยากอยู่กับน้ำอุ่น นายคิดว่า ฉันมากับนายแล้วอ่ะจะไม่มีใครขัดคอสีเงินเพื่อนของนายงั้นสิ พูดอะไร ฉันก็ อยากให้คู่มั่นเขาอยู่ด้วยกัน แล้วทำไมต้องเป็นบ้านของนายด้วย ถ้างั้นเป็นที่ไหนล่ะ ก็กลับไปที่ร้านเดิมสิ ได้อย่างนั้นกลับไปดื่มที่ร้านเดิมก็ได้ ในขณะที่เขากลับรถกลับมาที่ผับซีน่าเหมือนเดิมแต่ก็โดนปาดหน้ามันทำให้ธนาพุทธอารมณ์เสียแต่รามรู้เลยว่าเป็นรถของใคร เขาลงจากรถ แล้วก็วิ่งมาที่รถ รถของแฟนธนาพุทธเองก็ลงจากรถเช่นกัน แต่เสี้ยววินาทีนั้นลบออกรถทันทีไปพร้อมกับราม ทำให้ธนาพุทธ เห็นรอยยิ้มที่เย้ยๆของมัน มองมาทางเขามันเป็นลูกน้องของไอ้ภูเบศ มันยังไงกันเนี่ยหรือว่าราม กับไอ้ภูเบศมันเป็นพวกเดียวกัน แสดงว่ามันจ้องจะแย่งน้ำอุ่นไปจากสีเงินเพื่อนเขา เรื่องนี้น้ำอุ่นต้องรู้ ทางด้านน้ำอุ่นตอนนี้ ไม่รู้เรื่องเลย น้องไม่อยากฟังอะไรไม่อยากคุยอะไรกับสีเงินทั้งนั้น เมาเหรอ น้ำอุ่นคุยกับพี่หน่อย น้ำอุ่นไม่อยากคุยน้ำอุ่นขอเข้าห้องได้ไหมครับ ไม่ได้คุยกับพี่ก่อน น้องน้ำอุ่นไม่ไหวแล้วครับขอผมพาน้ำอุ่นไปนอนดีกว่า ยุ่งนะนายยุ่งอะไรเดี๋ยวฉันจะพาน้องเข้าห้องเอง แล้วคืนนี้ฉันจะค้างที่นี่โอ้คงจะไม่ได้นะครับที่นี่เป็นเป็นมูลนิธินะครับคุณอย่าลืมมันไม่ใช่โรงแรม แล้วไงฉันเป็นคู่หมั้นของน้ำอุ่นนั่นแหละครับที่ต้องระวังคุณเป็นคู่หมั้นก็ต้องให้เกียรติคุณน้ำอุ่น ยิ่งคุณจะมาเป็นสามีของน้องน้ำอุ่นด้วยมันดูไม่เหมาะนะครับ แก อยากตายมากใช่ไหม คุณจะมาฆ่าใครที่นี่ไม่ได้ ลมเหนือ ครับ คุณพาน้องผมไปไหนมาทำไมถึงได้เมาขนาดนี้แล้วใครไปดื่ม แล้วนี่คุณคิดจะทำอะไร ขู่ฆ่าคนของผมเหรอ เปล่าฉันก็แค่พางปาก ไม่คิดจะทำจริงๆซะหน่อย ดีครับ คุณไม่ควรพาน้ำอุ่นไปดื่มอย่างนี้ก็น้องอยากดื่ม เหรอครับน้ำอุ่นอยากดื่มจริงๆ คุณก็ควรปฏิเสธนะครับคุณเป็นคู่หมั้นควรดูแลน้องผมให้ดีกว่านี้ ผมอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณ ดูแลน้องแต่ทำไม คุณถึงดูแลไม่ได้ เรื่องง่ายๆแค่ห้ามไม่ให้ดื่มเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลย คุณจะดูแลน้องผมได้เหรอ ได้แน่นอนลมเหนือไม่ต้องห่วงหรอกนะ ครั้งเนี้ย ฉันแค่ตามใจน้ำอุ่นไปมากก็เท่านั้นแหละ ถ้ายังไงน้ำอุ่นตื่นขึ้นมาก็บอกน้องเขาด้วยพรุ่งนี้ฉันจะมาหาใหม่ สีเงินจากไปเขาไปด้วยความหงุดหงิด ทำไมเขาทำอะไรทำอะไรแต่ละทีทำไมต้องมีคนมาขวางมันหงุดหงิดชะมัดเขาเกือบจะได้น้ำอุ่นแล้วลำพังไอ้ผู้จัดการเป้น่ะมันขวางเขาไม่ได้หรอก มันเจ็บใจจริงๆเจ็บใจมากๆและยิ่งตอนนี้เขารู้แล้วว่า ไอ้ภูเบศนั่นมันจ้องจะเอาน้ำอุ่นไปธนาพุทธมาบอกขนาดนี้ รามก็อีกคนหนึ่งเหมือนจะรู้เห็นเป็นใจ แต่อะไรก็ช่าง เขาจะไม่ยอมให้น้ำอุ่นเป็นของใครเด็ดขาด ส่วนลมเหนืออุ้มน้องชายขึ้นไปบนห้อง พี่ครับพี่มาแล้วเหรอเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ พี่บอกแล้วไงว่าอย่าดื่ม พี่ครับมีคนใจร้าย สีเงินนั่นเหรอ ไม่ใช่ครับ ผู้เบสเขาใจร้ายกับผมเขาใจร้ายมาก นอนเถอะนะเราเมาอ่ะผู้เบสจะใจร้ายกับเราได้ไง ใจร้ายจริงๆนะพี่ชาย ลมเหนือปอบน้ำอุ่นจนกระทั่งหลับไป ตอนนี้เขายังแปลกใจว่ารามอยู่ที่ไหน เออ บอกมาให้หมดไปไหนกันมา เมื่อได้ฟังทุกอย่างตามจริงไม่ว่าทุกเรื่องที่เกิดกับเป้หรือว่าน้ำอุ่น รวมถึงราม ลมเหนือเตือนให้เป้ระวังตัว เพราะ สีเงินอาจจะทำอะไรเป้ก็ได้ เป้รู้เขาตอบรับ ตอนนี้ลมเหนือนอนเป็นเพื่อนน้องชาย ส่วนทางด้าน ลบ พารามขึ้นรถมา ไม่เป็นอันขับรถหรอกเพราะเขากำลังถูกลวนลาม กระดุมเสื้อของเขาถูกปลดไปหลายเม็ดเขาก็ปัดมือของรามออก ตอนนี้ก็เป็นเข็มขัด แล้วกำลังรูดซิป ทำให้เขาตะปบมือของรามเอาไว้จะทำอะไรฉันขับรถอยู่ อย่างนั้นก็จอดสิ ไม่ได้ บอกมาสิว่าตามไอ้นั่นไปทำไม จะไปอ่อยมันอย่างนั้นเหรอ อ่อยอะไรเรา ฉันก็แค่กันมันให้ออกจากน้ำอุ่นเท่านั้นแหละ ทำไมอ่ะหึงเหรอ ฉันไม่นอกใจนายหรอก ฉันนอกกายอย่างเดียวไหวปะ อย่ามาล้อเล่น ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่น นายไม่ใช่เพื่อนเล่นอยู่แล้วนายเป็นผัวฉันเข้าใจไหมใครว่ามาเล่นๆเขามาจริงนะตัวเอง อย่าพูดมากเดี๋ยวฉันจะไปส่งที่มูลนิธิ อ้าวแล้วเราไม่เล่นกันหน่อยเหรอไม่ แล้วก็ทำตัวให้มันดีๆ เออฉันทำอะไรไม่เคยมีใครจับได้หรอกนะ ราม รู้ละครับผมเนี่ยจะไม่ไปอ่อยใครหรอกนะ หัดไว้ใจกันบ้างสิ มันน่าไว้ใจนักเหรอแน่ ยอมรับดิว่าหึง ไม่ได้หึง แล้วที่ว่ากันในกันอะไรก็กันน้ำอุ่นออกจากคู่มั่นมันไงแล้วเพื่อนเขาอีก ทำไม ก็สีเงินจ้องจะงาบน้ำอุ่นนะสินายไม่รู้เหรอ แล้วเกิดน้ำอุ่นไม่ได้รักสีเงินขึ้นมามันจะแย่นะ ฉันไม่อยากให้มันเสียใจภายหลังอ่ะ ก็แต่ต้องช่วยมันไว้ก่อน ฉันน่ะรู้ทันหมอนั่นจะตาย อย่าบอกนะนายไม่รู้อ่ะว่าน้ำอุ่นชอบใครหรือต้องให้ฉันบอกตรงๆไม่ต้องหรอกนะฉันรู้ รู้ก็ดีถ้าอย่างนั้นเราฉันชอบใครล่ะ ลบหันมามองราม ก่อนที่จะยิ้ม ชอบปืนอุ๊ยแรงอ่ะ นายอ่ะปืนมาขู่ฉันเหรอเนี่ย แต่ถ้าปืน ปืนประจำตัวของนายที่พกมาตั้งแต่เกิดอ่ะฉันก็ชอบนะ ลาม โอ้ยแหม ก็มันชอบจริงๆนี่ เดี๋ยวมาทำหน้าดุได้มาเห็นแล้วเกิดอารมณ์เดี๋ยวก็ฉุดเข้าโรงแรมเลย ลบไม่อยากจะพูดต่อแล้วยิ่งพูดต่อยิ่งเข้าตัวเขามีแต่เสียกับเสีย